ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Ekkawat jaiboon รหัส ห้าหกห้า สองสามสอง ศูนย์หกศูนย์สามแปด หก ครับ วันนี้ก็จะมาทบทวนเรื่องฟังฟังก์ชันจัดการ linked list แบบ สอง ทางนะครับ หรือ Double Linked List นั่นเองนะฮะ เนื้อหาก็จะมี Double Linked List นะครับ Add Node Insert Node Delete Node แล้วก็ Sample นะครับ อ่า มาดูถ้า Single เฮ้ย ถ้ามาดู Simple Linked List นะครับ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวอย่าง Linked List ธรรมดานะครับ ก็มี Data มี Next ถ้าเป็น Single Linked List นะครับ ก็จะมี Walk มาด้วยนะฮะ แล้วก็จะมี Now นะฮะ อ่า ส่วน Double Linked List เนี่ย ก็จะเหมือน Single Linked List นะครับ เพียงแต่แค่มีมี back เข้ามาช่วยนะครับ ในการย้อนกลับมาโหนดเก่าเงี้ยครับ Next ก็คือชี้ตัวถัดไป Start เป็นจุดเริ่มต้นจำเป็นต้องมี back ก็ไว้ย้อนกลับไปโหนดก่อนหน้านั้นนะครับ เริ่มแรกต้องเป็น none ไปก่อนนะฮะนะฮะ ตัวแรก Double Linked List นะครับ ก็จะมี walk ไว้คอยเดินเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี now ไว้คอยชี้ data นะครับ now ครับไว้ชี้ชี้ตำแหน่งปัจจุบันนะครับ ก็โดยให้ชี้แค่ตำแหน่งเดียวพอนะครับ ส่วน Double Linked List เนี่ยมี back อยู่แล้ว จึงใช้ now แค่หนึ่งระดับก็พอนะครับ <coughs> now ทำหน้าที่เดินนะครับ อ่า struct ของก็หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ มี Data มีเอ่อมี back มี next นะฮะ ก็งานพื้นฐานก็มีเหมือนเดิมครับ มี add มี insert มี delete นะฮะเรามาดู add node กันดีกว่าครับ <coughs> การ add node ก็คือการเพิ่มโหนดใหม่ต่อท้าย linked list นะครับ อ่าสมมตินี่คือสมมติเรียกการใช้งานครับ ก็คือ now เท่ากับ add node แล้วก็ส่ง address ของ start ไปแล้วก็ส่ง data ไปนะครับ การทำงานก็คือส่ง add ของ start address ของ start ไปนะครับ เพราะว่าต้องเปลี่ยนแปลงอยู่ที่อยู่ภายใน start นะครับ แล้วก็ต้องให้ pointer now เนี่ยไปชี้ยังโหนดใหม่เลย ดังนั้นก่อนที่เราจะ add node นะครับ ต้องตรวจสอบว่ามีข้อมูลแล้วหรือหรือยังนะครับ ถ้าไม่มีครับก็ให้ add ข้อมูลต่อ start ได้เลยครับ แต่ถ้ามีก็ให้ add ต่อข้อมูล now นะครับ อ่า step แรกนะครับ ก็สร้าง temp ขึ้นมาเก็บ node สุดท้ายครับนี่ครับ สร้าง temp ขึ้นมาเก็บ node สุดท้าย จากนั้นก็ให้ walk อ่ะไล่ไปหา node สุดท้ายให้เจอนะครับ เนี่ยนะครับ พอ step สามปุ๊บก็ให้ node ใหม่เนี่ย ก็ให้สร้าง node ใหม่นะครับ จากนั้นก็ให้ node สุดท้ายเนี่ยชี้ไป node ใหม่ อ่า step ที่สี่ก็ให้ next ของ node ใหม่นะครับ ไปชี้ที่ที่ None นะครับ step ห้าก็คือให้ back อะ back ของ node ใหม่นะครับ ไปชี้ยัง node ก่อนหน้านี้นะครับ step หกก็คือให้ now ครับ ขยับมาชี้ที่ node ใหม่นั่นเองนะครับ สรุปก็จะมี หก ขั้นตอนนะครับ ก็คือสร้าง temp ให้ walk เดินไป node สุดท้าย และแล้วก็สร้าง node ใหม่ แล้วก็ให้ให้ node สุดท้ายเนี่ยชี้ที่ node ใหม่นะครับ แล้วก็ให้ next ของ node ใหม่นะครับ ชี้ที่ None จากนั้นก็ให้ back node ใหม่ไปชี้ที่ node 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 ของ node สุดท้ายครับ ที่เรา temp ชี้ไว้ครับ จากนั้นก็ให้ now เนี่ยขยับมาชี้ที่ node ใหม่เลยครับ โค้ดก็จะประมาณนี้ครับ ขั้นแรกก็จะตรวจสอบก่อนว่า walk เนี่ยเท่ากับ None หรือยัง คือเนี่ยคือ walk นะครับ จะเดินจนกว่านะครับ walk next นะครับ จะเดินจนกว่า walk เท่ากับนั้นก็คือ walk เนี่ยจะเดินจนกว่ามันจะว่างครับ จนไม่มีไม่มี node สุดก็คือเดินมาถึง node สุดท้ายนั่นเองนะครับ จากนั้นนะก็ให้ walk สร้าง node ใหม่ ก็คือเนี่ยครับ ให้ตัว walk ครับสร้าง node ใหม่ node ใหม่ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ให้ walk data กับ data ก็คือเพิ่มข้อมูลเข้าไป เสร็จแล้วก็ให้ next เท่ากับ null ครับ next เท่ากับ null return ค่า แบบนี้จะเรียกว่า single linked list นะครับ ถ้าเป็นถ้าต้องมีต้องเพิ่มสามบรรทัดนี้ขึ้นมานะครับ ถึงจะเป็น double linked list ก็คือ เริ่มต้นแรกนะครับ สร้าง temp ขึ้นมาก่อน แล้วก็ให้ temp เนี่ยเท่ากับ walk นะครับ ก็คือ walk ชี้ node สุดท้ายตรงไหน temp ก็จะชี้ตรงนั้นนะครับอ่าดูนะครับเนี่ยครับ walk ชี้ตรงนี้ node สุดท้าย temp ก็จะมาชี้ตรงนี้ตามนะครับอันนี้ก็สร้างใหม่ สร้าง node ใหม่เพิ่มข้อมูลให้ next ของ node ใหม่เท่ากับ None แล้วก็ให้ back เนี่ยเท่ากับ temp ก็คือย้อนกลับไป node เก่าครับ เนี่ยครับให้ back เท่ากับนะเท่ากับ temp นะครับอ่าแล้วก็ return walk มาครับอ่านี่มีอธิบายแล้วนะครับ คือเอา temp มาชี้ ต้องมาชี้ก่อน มาวางไว้ก่อนนะครับ walk อ่าเนี่ยครับ ถ้าไม่เท่ากับ none ก็เดินต่อ เจอ none ก็หยุดเดินนะครับ อ่า แล้วก็เพราะว่าเป็น pointer สองลำดับ address ของ next อืมครับ อ่าบรรทัดนี้ก็คือ next ไปทีละ node ทีละ node นะครับ จนกว่าจะถึง node สุดท้ายนั่นเองนะครับ อ่าบรรทัดนี้ก็สร้าง node ใหม่นะฮะ อ่าสังเกตนะครับ ในแต่ละ loop ของ while เนี่ย จะสังเกตได้ว่า walk จะชี้ได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ temp เนี่ยจะเดินตาม walk ทุกก้าวเลย ดังนั้นเราจะได้เอา back นะครับ มาชี้ที่ temp อยู่นั่นเองนะครับ อ่าต่อไปการ insert node นะครับ ก็ step แรกนะครับ สร้าง node ใหม่ แล้วก็ให้ node ก่อนหน้านี้ชี้ที่ node ใหม่นะครับ อ่า มาดูกัน เนี่ยครับ สร้าง node ใหม่ ให้ node ก่อนหน้านี้ชี้ที่ node ใหม่นะครับ จากนั้น step สองนะครับ ให้ back ของ node ใหม่เนี่ย ไปชี้ที่ node ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือชี้ที่ start ชี้อยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับให้ next ของ node ใหม่นะครับ ไปชี้ node ที่เหลือก็คือชี้ node ที่ walk นั่นเองนะครับ step สี่ก็คือให้ node เนี่ย node สุดท้ายที่เหลือนะครับ ไปให้ back นะครับ ไปชี้ที่ node ใหม่ที่เราสร้างขึ้นครับสรุปก็มี สี่ ขั้นตอนนั่นเองนะครับ <coughs> ให้ node ก่อนหน้าเนี่ยชี้ node ใหม่ จากนั้นให้ back node ใหม่มาชี้ node ก่อนหน้านะครับ จากนั้นให้ node ใหม่เนี่ยไปชี้ node node ต่อท้ายครับ node หลัง เสร็จแล้วให้ node ตรงหลังเนี่ยตรง walk ชี้นะครับ ให้ back นะครับ กลับมาชี้ที่ node นะ node ใหม่ที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ จุดสังเกตก็คือส่ง now ไปให้ walk นะครับ ดังนั้น walk เนี่ยจะอยู่ใน node แรกสุด และจะไม่สามารถแทรก node ใหม่ได้ครับ เพราะไม่เข้าถึง start ไม่ได้นะครับนะครับ เพราะ walk อ่ะมันเป็น pointer หนึ่งระดับนะครับ start ก็เป็นหนึ่งระดับเรายังไม่สามารถชี้ได้นะครับ ตอนเนี้ยวิธีแก้ก็คือจะส่งที่อยู่ start ไปให้ insert node ด้วยอีกหนึ่ง parameter นะครับ now เนี่ยยังคงอยู่ที่เดิม เพราะว่า now อ่ะ เพราะว่าส่ง now มาไม่ได้ส่ง extend ของ now มาครับ เพราะข้อนี้ไม่ต้องการเปลี่ยน now นะครับ ขั้นตอนต่างๆที่คุณมีดังนี้นั่นเองนะครับ ขั้นแรกก็คือตัดการชี้ของ next ของ node ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ walk อ่ะชี้ data อยู่ node จึงไม่หลุดลอยนะครับ walk ชี้ data อยู่ครับ node จึงไม่หลุดลอยครับ ไม่ต้องสร้าง temp ด้วยนะฮะ สามก็คือ back ของ node ใหม่เนี่ยต้องไปชี้ Data เดิมนะครับ แล้ว back ของ node ถัดไปอ่ะก็ต้องมาชี้ของ node ใหม่ครับ อ่าเรามาดูโค้ดนะครับ โค้ดแรกก็ให้อาจจะงงนิดนึงนะครับ อ่าโค้ดแรกก็คือให้ walk back next นะครับ สร้าง node ใหม่ อ่าเรากลับไปดูรูปดีกว่า มาดูก่อนนะครับ back walk back next อ่า walk back next นะครับ สร้าง node ใหม่ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นก็ อ่านี่ครับ มีบอก สร้าง node ใหม่นะครับ จากนั้นก็เพิ่ม Data walk back next ก็คือเพิ่มข้อมูลไปแล้วก็ walk back next next ก็คือให้ node ใหม่เนี่ย ไปชี้ที่ walk ชี้อยู่ก็คือ node node หลังจาก node ใหม่อะครับ จากนั้น walk back next back ก็คือให้เท่ากับ walk back ก็คือให้ node ใหม่เนี่ย back ของ node ใหม่นะครับ ไปชี้ที่ node node แรกอะครับ node ก่อนหน้านั้นนะครับ จากนั้นก็ให้ walk back เนี่ย เท่ากับ walk back next ก็คือให้ node ตรง node สุดท้ายนะครับ ให้ back อะกลับมาชี้ที่ node ใหม่ที่เราสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ ครับ ตรงที่วงเล็บนี่คือ node ใหม่นะครับ เนี่ย node ใหม่ node ใหม่ node ใหม่ใหม่ครับ แต่เนี่ยครับยังมี bug ในการ insert ตอนแรกอยู่เพราะว่าเข้าถึง start ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องมาแก้โดยการแทรกด้านหน้าได้ด้วยนะครับ ก็คือการเรียกใช้งานแบบเนี่ยครับเพิ่ม start เข้าไปด้วยครับ area start จะได้รู้ที่อยู่ของ start ลำดับแรกนะครับอ่าแล้วเราก็จะเพิ่มโค้ดมาเอาเป็น struct node begin นะครับเนี่ยครับแล้วก็จะเช็คว่า walk back เท่ากับ null ไม่ต้องไม่เท่ากับ null นะครับ ถึงจะมาทำถึงจะมาสร้าง แต่ถ้า walk back เนี่ยเท่ากับ null ก็แสดงว่าจะแทรก node ใหม่นั่นเองนะครับ คือให้ start นะครับ สร้าง node ใหม่ begin ก็คือ start นะครับ ให้ begin นะสร้าง node ใหม่ก็ add ข้อมูลเข้าไป แล้วก็ next begin เนี่ยเท่ากับ walk ก็คือเท่ากับ node ตัวแรกนะครับ แล้วก็ให้ walk back เนี่ยก็คือให้ begin back เนี่ยเท่ากับว่างครับจากนั้นก็ให้ walk back เนี่ยเท่ากับ begin ก็คือให้ node node แรกนะครับ ให้ back ของ node แรกเนี่ยมาชี้ที่ node ที่เราสร้างขึ้นต่อจาก start นั่นเองนะครับอ่าครับนี่กรณีไม่ได้ยืนอยู่บนสุด node สุดนะอ่าใช่ครับนี่กรณีที่อยู่ node แรกนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ก็แทรกตรงกลางได้แล้วนะครับผม แล้วก็แทรกตอนท้ายก็ได้ครับ แทรก ตอนต้นก็ได้นะครับ ต่อไปเป็นดูการ delete node นะครับ step แรกก็คือ ให้ next ของ node ก่อนหน้านี้ชี้ไปยัง node ถัดไป next ของ node ก่อนหน้านี้นะครับ ชี้ไปยัง node ถัดไปก็เนี่ยครับ เราจะลบ node ตรงตรงที่ now หรือ walk ชี้นะครับ ก็ให้ next ของตัว ก่อนหน้านี้ครับ ชี้ที่ node ถัดไปนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ให้ back ของ node ถัดไปนะครับ กลับมาชี้ที่ node ก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นก็สร้าง temp เข้ามาชี้ ที่ node ถัดไปนะครับ จากนั้นก็ให้ now มาชี้ที่ node ถัดไป ครับผม สรุปก็มีขั้นตอนสี่ขั้นตอนนั่นเองนะครับ อ่าผมจะทบทวนให้นะครับ ขั้นแรกก็คือ ให้ next นะครับของ node node ก่อนหน้านี้นะครับ ไปชี้ที่ node ถัดไปครับ จากนั้นก็ให้ back ของ node ถัดไปเนี่ยมาชี้ที่ node ก่อนหน้านี้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้ temp มาชี้ node ถัดไป พอเสร็จแล้วก็ให้ now ขยับมาชี้ node ถัดไปนั่นเองนะครับ สุดท้ายเราจะเหลือแบบนี้นะครับ จุดสังเกตก็คือส่ง now ไปให้ walk นะครับ ดังนั้น walk อยู่ใน node แรกสุดเนี่ยจะไม่สามารถลบ node ใหม่ได้นะครับ เพราะว่าเราเข้าถึง start ไม่ได้ครับ วิธีแก้ก็เหมือนเดิมครับ จะส่ง address ของ start ไปให้ delete node นะครับ ด้วยอีกหนึ่ง parameter นั่นเองนะครับ เหมือน insert เมื่อกี้ครับ อ่า แล้วก็ walk เนี่ยเป็น pointer สองระดับที่ชี้ now อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะถ้าจะลบเสร็จอะ now จะไม่มีที่ชี้นะฮะ อ่า ถ้าให้เลือกระหว่างส่ง now ไปเฉยๆ ส่ง address now ไปนะครับ ควรเลือกที่จะส่ง address now ไปนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งการชี้อยู่เรื่อยๆนะครับ อ่า นี่โค้ดเริ่มแรกนะครับ ก็ธรรมดาครับ นี่เหมือนระดับเดียวนะครับ อ่านะครับ ทีแรกก็สร้าง temp มาก่อน เก็บไว้ก่อนนะครับ นะครับ แล้วก็ให้ node แรกนะครับ next ของ node แรกนะครับ เท่ากับ เท่ากับของ node สุดท้ายนะครับ node ถัดไปนะครับ แล้วก็ให้ back ของ node ถัดไปเนี่ย เท่ากับ node แรก แล้วก็ให้ temp มาชี้ node ถัดไปนะครับ จากนั้นก็ delete เลยนะฮะ นะครับ ชี้ next ของ สิบ ชี้ next ของ สามสิบ เก็บ address ของ สามสิบ ลบหน่วยความจำ ลบ walk ไปแล้วก็ให้ walk เนี่ยไปชี้ที่ temp ใหม่ครับ walk ยังลอยๆอยู่ ปรับไปชี้ที่ temp ที่เก็บไว้ สามสิบ นะฮะ แต่ตอนนี้ครับยังลบ node สุดท้ายไม่ได้นะครับ ลบ node แรกก็ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เราต้องมาใส่โค้ดเพิ่มนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือโค้ดที่เพื่อจะหา node สุดท้ายก่อนนะครับ ก็ให้ walk จะต้องเท่ากับ null ครับ <coughs> walk ต้องไม่เท่ากับ null แล้วก็ให้ next ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ temp next ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเก็บ data ก่อนหน้านี้ป้องกันไม่ให้หายครับ ตอนนี้ลบ node สุดท้ายได้แล้วนะครับ แต่ node แรกก็ยังลบไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเพิ่ม begin มาอีกทีนึงครับ จะได้รู้ว่าจุดเริ่มต้นของ <coughs> start อยู่ตรงไหนนะครับ ก็กรณีที่ไม่ใช่ node แรกนะครับ ก็คือ ถ้า walk back ไม่เท่ากับ null ครับ ก็คือถ้า node แรกเนี่ย walk back จะเท่ากับ null ครับ ก็ <coughs> ถ้าไม่ใช่ node แรกอะครับ ก็ให้ walk next ไปครับ ให้ walk walk back next เท่ากับ walk next นะครับ ก็คือให้ node แรกเนี่ย node ก่อนหน้านี้เนี่ย next ของ node ก่อนหน้านี้นะครับ เท่ากับ node ถัดไปที่เราจะระหว่างที่เราจะลบอะครับ แต่ถ้าเป็น node แรกก็คือให้ begin เนี่ย ให้ตรง begin เนี่ยเท่ากับ walk next เลยนะครับ ให้ตรง begin เนี่ยเท่ากับตัวที่ walk ชี้เลยนะครับ โอเคนี่ก็ตามโค้ดเหมือนเดิมครับ กรณีนี้นะครับต้องเปลี่ยนการใช้งานใหม่ด้วยครับ การเรียกใช้ก็ต้องส่ง address ของ now หรือ address ของ start ไปด้วยนะครับ อ่าต่อไปมาดูตัวอย่างนะครับ ก็ควรมีฟังก์ชันในการแสดงค่าภายใน node ด้วยนะครับ ก็ควรแสดงได้ทั้งแบบเดินหน้าและแบบถอยหลังครับ เพื่อจะตรวจสอบว่า node เชื่อมต่อกันถูกต้องไหมนะฮะเอาเรามาดู show all นะครับ show all นี่ก็คือ ขั้นแรกเขาก็ส่ง walk ให้มาครับ แล้วก็เนี่ยครับ เราก็จะรันไปเรื่อยๆจนกว่า walk จะว่างครับ ถ้า walk เท่ากับ null ปุ๊บ ก็จะออกจาก loop นี้ครับ ก็จะปริ้นไปเรื่อยๆ walk data แล้วก็ให้ walk อะเดินไปเรื่อยๆครับปริ้นทีละค่า ทีละค่า ทีละค่าครับ ต่อไปถ้าโชว์กลับหลังก็เนี่ยครับ เราจะโชว์ตั้งแต่เราส่งค่า walk มา walk ต้องไม่ว่างใช่ไหมครับ ก็ต้องโชว์ตั้งแต่ค่าสุดท้าย จน back back จนมาถึงค่าแรกเลยนะครับ โชว์ไปเรื่อยๆครับ อ่า มาดูตัวตัวอย่างโค้ดกันนะครับ อันนี้คือโค้ด add node ครับ ที่แรกก็ add มา สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็มาโชว์ โชว์ start โชว์ all ก็คือโชว์ทีละ node ก็คือโชว์ สิบ ก็ next มาโชว์ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะครับ ส่วนโชว์ back เนี่ยก็จะโชว์เริ่มตั้งแต่ สี่สิบ แล้วก็ back กลับมา node เก่ามา สามสิบ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็มา ยี่สิบ มา สิบ นั่นเองครับผม อ่า นี่คือโค้ด insert node นะครับ insert ศูนย์เข้าไปกับ insert เก้าเก้า นะครับ แล้วเรามาดูโชว์ มาดูนะครับ เนี่ยไอ้ก็คือให้ now อยู่จุดเริ่มต้น แล้วก็แทรกหน้าสุดก็คือแทรกศูนย์เนี่ยไว้หน้าสุด นี่แทรกศูนย์ไว้หน้าสุดนะครับ จากนั้นก็ให้ now เนี่ยเท่ากับ start next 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 ก็คือให้ now ขยับมาสามครั้งก็คือ สิบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ขยับมาก็เพิ่มเก้าครับ เก้า เก้า เข้าไปแล้วก็โชว์ all ครับ เดี๋ยวมาดูโค้ดครับ เนี่ยครับ ทีแรกก็เพิ่มศูนย์ไว้หน้าสุด จากนั้นก็ขยับ ศูนย์ สิบ ยี่สิบ นะครับ สามครั้งครับ next สามครั้งก็จาก ศูนย์ สิบ ยี่สิบ แล้วก็แทรก เก้าเก้า เข้ามานั่นเองนะครับ จริงๆควรมีฟังก์ชันที่สั่งให้กระโดดไปหาโหนดที่เราต้องการได้เลยครับ ก็มีครับ เช่น go next หรือว่า go back นั่นเองนะครับ การ delete นะครับ ก็ส่ง now start ไปครับ อ่า แล้วก็โชว์ start ครับ ตอนนี้ now มันชี้ที่ สามสิบ อยู่ครับ มันก็เลยต้องลบที่ สามสิบ ไปนั่นเองนะครับ ถ้าอยากลบโหนดแรกนะครับ ก็ต้องให้ now เท่ากับ start ก่อน จากนั้นก็ถึงจะลบได้นะครับ นะครับ ให้ now เท่ากับ start now มาชี้ตรงนี้ แล้วพอส่งไป delete ปุ๊บ ศูนย์ข้างหน้าก็จะหายไปนั่นเองครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ควรจัดการเรียงโครงสร้างแบบนี้นะครับ ก็เริ่มจาก include ก่อนครับ แล้วก็ struct จากนั้นก็ prototype ฟังก์ชันต่างๆครับ จากนั้นก็ main ครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันที่เราเขียนนั่นเองนะครับ อืม อ่า ครับ ผมก็ขอจบการทบทวนเรื่องการจัดการ ลิงก์ลิสต์แบบสองทางเพียงแค่แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ